สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนุนิกนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาลองของกันนะคะ ของที่นุนิกจะมาแกะลองนั้นก็ตามชื่อคลิปนะคะ แล้วก็ตามที่เห็นเลยก็คือเป็น เครื่องเลเซอร์รักแร้นะคะนุนิกก็ที่จริงอ่ะมันก็ไม่ถือกับว่าลองของ เพราะว่าเขามีมานานแล้ว แต่ว่านุนิกเนี่ยเพิ่งมีโอกาสนะคะได้ซื้อมาใช้นะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะคะไม่มีสปอนเซอร์นะคะ เป็นนุนิกใช้ตังตัวเองซื้อนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยลองใช้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็คือเครื่องที่นุนิกเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆไปรษณีย์มาส่งนะคะ ก็คือเป็นเครื่องนี้เลย นี่ อันนี้ค่ะก็คือเป็นกล่องนี้เลยนะคะ มันเป็นเครื่อง เดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ ที่ได้แกะกล่องอะไรอย่างนี้นี่นุนิกก็จะแกะ พอแกะกล่องออกมา มันก็จะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ให้เรามาลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยกันเนาะ ภายในกล่องเขาก็ห่อแบบ ไออย่างมาอย่างดีเลยนะคะ เป็นแบบนี้ นี่เขาก็ห่อมาให้อย่างดีเลย แล้วก็ พอแกะออกมา ก็จะเจอกับกล่องแบบนี้สวยมาก นี่ เจอเจ้ากล่องนี้น่ารักมากเลยเห็นไหมนี่ นี่นะคะ หลังจากนั้นเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะแกะออกมา นี่โอ้ นี่นะคะ เปิดออกมานะคะ เปิดกล่องออกมา ข้างในก็จะมีเป็นตัวเครื่องนะคะ นี่ เป็นตัวเครื่องอันนี้ ตัวเครื่องแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเจลว่านหางนะคะ เจล เจลที่แบบไว้ทาหลังจากที่เราเลเซอร์ขนไปแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมาดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีตัวเครื่อง มีเจลนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม คิดว่า อ๋อ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมีคู่มือนะคะ นี่เป็นคู่มือ แล้วก็ ปลั๊กนะคะ นี่ ปลั๊กชาร์จ แล้วก็เป็น มีดโกน นี่นะคะ เป็นมีดโกน แล้วก็เป็นแว่นตา แว่นตาเขาเท่มากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแว่นตาให้นะคะ หมดแล้วนะคะ ในกล่องนี้ ก็หมดแล้ว ในกล่องจะมีแบบนี้นะคะ กล่องเขาก็ถือว่าเป็นกล่องแพ็คมาดี แล้วก็ไม่ได้แบบไก่กานะคะ กล่องสวยมากเลย เนี่ย คือโฟกัสที่กล่องเฉยเลย <laughs> ก่อนที่นุ้งจะสั่งซื้อนะคะ ก็คือนุ้งสั่งซื้อที่เพจล้นตู้นะคะ เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้นะคะ เพจล้นตู้นะคะ แล้วก็ตอนระหว่างที่แบบนุ้ง รอของนะคะ ทางเพจเขาก็น่ารักมากเลยค่ะ เขาส่งข้อมูลมาให้เยอะมากนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีใช้หรือว่ารีวิวอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็บอกวิธีใช้งานนะคะ บอกว่า อันดับแรกนะคะ ให้โกนขนบริเวณที่ต้องการยิงหรือตัดให้สั้นๆนะคะ แต่ว่าขนนุ้งเนี่ยเลี้ยงไว้ประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบขึ้นมาแบบยาวนิดนึง นิดนึงนะคะ แต่ว่าแบบไม่ไม่ได้มากนุ้งก็เลยจะยังไม่โกนแล้วก็ไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่ามันถือว่าประมาณหนึ่งเซนนะคะกำลังพอดีเลย แล้วก็ห้ามถอนหรือแว็กก่อนยิงนะคะ เราต้องรอให้ขนขึ้นมานิดๆก่อน เพราะเราต้องการที่จะถอนรากขน เดี๋ยวนุ้งนิกจะมาลองทำกันนะคะ เพราะว่านี้ก็เรียวๆเลยนะคะ ก็คือจะมาทำให้ดูตอนนี้เลย แล้วก็จะลุ้นไปด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะ หลังจากแกะกล่องออกมา แล้วก็เขาจะปลั๊กเขาจะไม่ได้ต่อมากับตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเอาตัวเครื่องมา แล้วก็ปลั๊กเนี่ยก็จะเสียบเข้าตรงที่ตูดนะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูตัวเครื่องก่อนนะคะ เครื่องก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เป็นแบบนี้เป็นเครื่องสีขาวนะคะ อันนี้จะเป็นแถบเขาเรียกว่าเป็นแถบที่แบบสำหรับถ้าเกิดว่าอันนี้จะเป็นแถบสีส้มๆนะคะ เป็นสำหรับขน หลังจากที่นุกนิกนะคะ เสียบปลั๊กแล้วนะคะ เสียบต่อตรงที่ตูดของเครื่อง แล้วก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะคะ นุกนิกก็จะกดเปิดเครื่องนะคะ โดยใช้ปุ่มนี้นะคะ นี่ กด ตีดทีนึงนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้จะมีลมออกมานะคะ แล้วก็จะมีเสียงด้วยเนี่ยให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ดังคล้ายๆเสียงแบบพัดลมมือถือนะคะ แล้วอ่ะ ตรงหน้าจอนะคะ ก็จะตรงนี้นะคะ จะบอกเป็นจำนวนช็อตนะคะ ว่ามีกี่ช็อตนะคะ อันนี้ก็คือมีทั้งหมด ห้าแสน ช็อตนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะบอกนะคะว่าระดับนะคะว่าระดับความแรงของเลเซอร์เนี่ยระดับไหนนะคะ ก็อันเนี้ยมันก็จะมันจะมีระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็คือทั้งหมด ห้า ระดับนะคะ แล้วก็เป็นประเภทนะคะ ประเภทที่นุ้นใช้ก็คือเป็น เอช อาร์ นะคะ ก็คือเป็นเลเซอร์ขนนะคะ เพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยจะมีหลายประเภทนะคะ ก็จะมีเป็น เลเซอร์หน้าใส เลเซอร์ขน แล้วก็เป็นเลเซอร์สิวนะคะ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ในรีวิวที่เพจได้นะคะอ่าแล้วก็ปุ่มปรับระดับนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเดียวกันกับปุ่มเปิดปิดเลยนะคะ ปิดก็กดตรงนี้แช่ไว้นะคะ เนี่ยเครื่องก็จะปิดนะคะ เปิดก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งเครื่องก็จะเปิด แล้วเลือกระดับก็สามารถกดปุ่มเดิมเนี่ยไปได้เรื่อยๆนะคะ ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็คือมี ห้า ระดับ อ่ะตรงนี้ก็จะเริ่มที่ระดับที่หนึ่งก่อนนะคะ โดยที่ตรงนี้จะเทสใส่กับมือก่อนนะคะ ว่าระดับที่หนึ่งเนี่ยความแรงประมาณไหนนะคะ ส่วนเนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงก้านเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มนี้ที่เป็นสำหรับ กดยิงนะคะ ก็คือกดตรงนี้เลย ตรงปุ่มนี้นะคะ เวลาเรายิงเนี่ยเรายิงกับอากาศอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอื่นๆมันจะไม่ได้ผลก็คือมันจะไม่แป๊บมันจะแบบไม่เลเซอร์จะไม่ทำงานนะคะ เราต้องยิงใส่ขนของเอใส่ผิวเราที่แนบสนิทกับผิวเท่านั้นนะคะ เขาจะสแกนแล้วก็ทำงานกับผิวหนังของคนเท่านั้นนะคะ มันก็จะลองกับมือนะคะนี่ อุ้ย เนี่ย ขนตรงนี้หายไปเลยอะทุกคนเนี่ยขนตรงนี้หายไปเลยอะก็คือมันเป็นแบบ ความรู้สึกก็คือถามว่าเจ็บไหมมันก็คล้ายๆเลเซอร์ที่เอ่อที่ที่เราทำอยู่คลินิกนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวทีนี้นุ้งนิกจะมาลองที่รักแร้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นตาก่อนนะคะอ่านุ้งนิกเดี๋ยวใส่แว่นตาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลองยิงกันเลยนะคะ เนี่ยเปิดเครื่องนะคะอ่าตอนนี้นะคะนุ้งนิกใช้ระดับที่สองนะคะ ข้างนี้ให้ดูอ่าเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่ อันนี้คือสภาพขน และรักแร้นะคะ โอ๊ย สะดุ้ง อืม เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่นุกนิกยิงไปนะคะ อันนี้ก็คือสภาพขนนะคะ ที่จะให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ ก็คือสภาพขนนะคะ ขนมันไม่ได้ร่วงหายไปทันทีนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันไม่เหมือนขนที่นุกนิกลองในมือในแขนนะคะ ที่มันร่วงหายไป อันนี้ก็คือที่นุกนิกอ่า เลเซอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนเนี่ยขนของเขาเนี่ยก็คือเหมือนมันจะมีกลิ่นไหม้ระหว่างที่ทำนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นขนเขาจะแบบหยิกๆไปนะคะ เหมือนเขาโดนไหม้แล้วเขาก็จะหยิกๆไปนะคะเนี่ยรูปก็บางอันก็หลุดบางอันก็ยังไม่หลุดนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะรอดูไปอีกสักพักนะคะ เพราะว่าทางเพจเขาบอกว่าถ้าเป็นขนรักแร้เนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะ ขนน้องเขาก็จะแบบหยิกๆไปก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆร่วงนะคะ ก็คือจะร่วงออกไปพร้อมรากนั่นเองนะคะ นี่ให้ดูแบบ กันชัดๆจะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูหลังจากนี้ตอนที่ขนน้องเขาร่วงนะคะ ว่ารักแร้นุ้ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็ผลลัพธ์นะคะ หลังจากหนึ่งเดือนที่นุนิกใช้นะคะ ก็คือนี่ รักแร้ของนุนิกนะคะ อันนี้อันนี้รอยพับ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช่รอยไหม้อะไรนะคะ แต่ว่าแบบมันมีรอยพับ ก็คือในส่วนของขนมันเป็นเลเซอร์ขนเนาะ ขนตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วนะคะ นุนิกไม่ได้ยิงมาอ่าเป็นอาทิตย์แล้ว ก็ประมาณสามเดือนขนนุนิกก็เริ่มไม่ขึ้นแล้ว ขนไม่ขึ้นไม่ขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ขึ้นเลย ตอนแรกที่นุนิกใช้ก็คือ ยิงไปแล้วอยากจะอธิบายแบบเป็นแบบขั้นๆไปเลย ก็คือตอนแรกยิงไปแล้ว แล้วมันก็เป็นขนที่แบบ ขนมันจะหยิกๆก่อนนะคะ หยิกก่อนแล้วมันก็จะเวลาเราอาบน้ำอะไรไปเนี่ยมันก็ค่อยๆร่วงออกร่วงออก แต่ทีเนี้ย ที่ทำถูกต้องจริงๆก็คือสมมติว่าขนเรายาวเราก็โกนก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอะแถมมีดโกนมา เราต้องโกนขนให้สั้นก่อนหลังจากนั้นเราค่อยยิง เพราะว่าเราต้องการเอารากของขนเนี่ยออกนะคะ อุ้ยน้องแมว เราต้องการเนี่ยเอารากของขนออกนะคะ เราก็เลยต้องแบบต้องต้องต้องโกนออกก่อนแล้วเราก็ค่อยยิงนะคะ และหลังจากนั้นสองวันเราก็ยิงอีกครั้งหนึ่งเออหลังจากนั้นสองวันก็ยิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็กลายเป็นว่าแบบเหมือนเหมือนเราแบบไม่ไม่ให้แบบขนมันแบบได้ผุดได้เกิดเลยอะไรเงี้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก็สรุปง่ายๆเลยนะคะ ว่าตอนนี้อ่ะให้ดูรักแร้ของนุกนิกนะคะ ตอนนี้ก็คือมันขนไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ ตอนแรกว่าจะยิงให้ดูแต่ว่ามันไม่รู้จะยิงอะไรเพราะขนมันไม่ขึ้นแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างการใช้มีดโกนกับใช้เครื่องเลเซอร์ก็คือ ใช้มีดโกนเนี่ยเวลาเราโกนมันก็จะยังเป็นตอเป็นแบบเม็ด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 สีดำเป็นเม็ดสีดำทั่วๆรักแร้เราแบบตามรูขุมขนตามแบบตรงที่แบบขนมันออกมาใช่ไหมคะแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องเลเซอร์เนี่ย มันจะเป็นแบบมันจะเนียนไปเลยมันจะมันจะไม่เห็นแบบเป็นแบบจุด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 สีดำในรักแร้เราเวลาเรายกแขนอะไรเงี้ย คือนุ้ยเป็นคนที่ขนรักแร้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาแบบถ้าเกิดว่าโกนเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นแบบเป็นตอสีดำแบบออกแบบเขียวๆอะไรเงี้ยคิดออกใช่ไหมแบบเหมือนเหมือนผู้ชายโกนหนวดมันจะเขียวๆอ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบจุดๆๆถ้าเกิดว่าใช้มีดโกน แต่อันเนี้ยนุ้ยใช้เครื่องเลเซอร์ก็คือมันไม่เป็นแล้วไม่มีหนังไก่อะไรที่สำคัญนะคะ แบบรักแร้แห้งแห้งแล้วก็ไม่มีกลิ่นตัวด้วย ก็กลายเป็นคนที่ไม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 ่มีกลิ่นรักแร้ก็คือมันไม่หมักหมมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าแบบโอเคมากๆนะคะ และตอนนี้นะคะด้วยความที่ติดอกติดใจนะคะอ้อเนี่ยเครื่องนี้มันมี ห้าแสนช็อตใช่ไหมคะอ่าดูนิกใช้ไปเนี่ยยิงเฉพาะรักแร้นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สี่ สี่แสนกว่าช็อต สี่แสนเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง กดเครื่องให้ดู ตอนนี้เหลืออยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบหกช็อตนะคะ ก็คือเหลือเยอะมากนะคะ ก็คือยังใช้ไปไม่ถึงไหนเลยอะ่ะ เออ ก็ ก็เนี่ยขนรักแร้ก็เรียบแล้ว ตอนนี้ก็กำลังคิดว่าจะเอามายิงแบบขนตาม แข้งขาตามอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเพราะว่ามันมันเหลือเยอะอย่างนี้แล้วมันก็ไม่เจ็บแล้วมันก็ได้ผลดีจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือนูนิก็ไปซื้อเนี่ยนะคะ เป็นหัวเลเซอร์เลเซอร์สิวกับเลเซอร์หน้าใสของเขานะคะ อันนี้นูนิซื้อมาหัวละ หัวละพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้จำไม่ได้แล้วนะคะ ลองลองไปถามในเพจนะคะ เพจล้นตู้ดูนะคะว่าเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ถ้าเกิดว่าซื้อพร้อมเครื่องเลยทีเดียวเนี่ยจะจะหัวละเก้าร้อยห้าสิบบาทจะถูกกว่านะคะ แล้วก็คนที่จะซื้อหัวเลเซอร์เนี่ย ต้องซื้อเครื่องที่เพจเขาเท่านั้นนะคะ เขาถึงจะยอมขายหัวหัวเลเซอร์ ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อเพจอื่นหรือว่าเขาไม่มีข้อมูลเดิมที่เราซื้อกับเขาเนี่ย เขาก็จะไม่ขายให้นะคะ แล้วก็ส่วนหัวหัวเลเซอร์สิวกับเลเซอร์หน้าใสเนี่ย ส่วนตัวนุ้นี่คิดว่าโอเค ไอตัวเลเซอร์หน้าใสน่ะโอเคมากๆ มันทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับนะคะ นูนิกเลเซอร์ก็คือสองวันครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือเลเซอร์แล้วก็มันทำให้แบบเราทาครีมเนี่ยง่ายขึ้น แล้วตรงที่เป็นรอยสิวเนี่ยมันจางนะคะ ที่สำคัญเนี่ยรูขุมขนกระชับและหน้าไม่มันเท่าไหร่ เพราะนูนิกเป็นคนที่หน้ามันมากนะคะ อ่า แล้วก็ สิวตัวหัวเลเซอร์สิวเนี่ยนะคะ เวลาเรายิงเลเซอร์ไปเนี่ย เนี่ยนุ้นี่เป็นสิวช่วงนี้นะคะ นุ้นี่ก็ยิงเลเซอร์ไป ปรากฏว่าสิวที่กำลังอักเสบกำลังเจ็บแบบตุยๆเนี่ย เพราะว่าตอนที่จะเป็นประจำเดือนจะมีสิวเม็ดใหญ่ สิวก็แห้งโดยที่เราไม่ต้องแต้มสิว อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่นูนิใช้ก็เลยกลายเป็นว่านูนิติดใจมาก แต่ว่าไม่ใช่คนที่สิวขึ้นเต็มหน้า เลเซอร์ สิวกับเลเซอร์หน้าใสก็มี หัวหนึ่งก็มี ห้าแสนช็อตเหมือนกัน นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเลเซอร์สิวจะใช้ไปจนถึงตอนไหน เพราะว่ามีตั้ง ห้าแสนช็อต แล้วก็สิวมีอยู่แค่แบบครั้งละเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ยนะคะ พอแบบมันเริ่มเจ็บๆ เริ่มแบบเหมือนสิวจะขึ้นอย่างเงี้ย ปกติจะแต้มสิวใช่ไหมคะ เวลาจะเป็นประจำเดือน อันนี้ก็คือยิงเลเซอร์ตึ๊บใส่เลย แล้วก็ตื่นเช้ามาก็คือมันจะแห้งแล้วมันก็จะแบบมันก็จะไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นรอยแดงด้วย อันนี้ก็คือ work มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อเนี่ยอาจจะอาจจะลองอาจจะลองแบบ ซื้อหัว เลเซอร์ขนก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปซื้อเลเซอร์สิวแล้วก็หน้าใสทีหลัง แต่ว่าแนะนำว่า คือมันดีนะคะ ก็คือสามารถซื้อพร้อมกันได้เลย มันก็จะได้ซื้อในราคาที่ถูกลงนะคะ แล้วก็ที่มาพูดเห็นว่าพูดให้เขาดีขนาดนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ก็คือได้มาแล้วก็แบบได้ได้มาแบบใช้ใช้ซื้อมาใช้เองจริงๆ แล้วก็ชอบมากจริงๆนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนไปหลายคนมากนะคะ ว่าให้ซื้อที่เพจนี้นะคะ ราคาแบบมันคุ้มมากดีกว่าไปจองคอร์สอะไรเงี้ย เราสามารถยิงได้เอง แต่ว่าเราต้องขยันยิงหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะ ที่อยากจะถามตรงนี้เพิ่มเติมนะคะว่าอะไรยังไงแบบ เลเซอร์อะไรไงแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถถามมาได้นะคะ คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเห็นคอมเห็นคอมเมนต์เห็นคำถามเนี่ยนุ้ยก็จะมาตอบที่คอมเมนต์ให้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บพี่จุ๊บ